พลังของเราบ่ายนี้ ลดลงมากกว่าครึ่ง แต่อย่างน้อยในพลังในส่วนที่เหลือเราก็ไม่ได้ท้อถอยอะไร พลังของเรายังคงเต็มเปี่ยมแล้วก็ล้นอยู่เหมือนเดิม ภาพของกิจกรรมสุดท้ายนี้นั่นคือการสรุปภาพรวม ของการมาร่วมงานคริสตชนฆราวาสใน วันนี้ปีนี้ของสังฆมณฑลจันทบุรี เราจะเห็นว่ามี พระสงฆ์ นักบวชชายหญิง อยู่ท่ามกลางเรา นี่เป็นภาพและสัญลักษณ์เพื่อที่จะสื่อว่า พระศาสนาจักร ในทุกภาคส่วน เรา จะก้าวเดินไปด้วยกัน พระสงฆ์จะไม่ก้าวเดินไปคนเดียวแต่จะก้าวไปพร้อมกับ นักบวชหญิงชายและก็พี่น้องสัตบุรุษเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันนี่คือภาพรวมของพระศาสนาจักรของเรา ครับตลอดทั้งวันนี้เราได้ข้อคิดอะไรบ้างเพราะอยากจะชวนเราย้อนฟิล์มนิดหนึ่ง ตั้งแต่เมื่อเช้าที่เรามาถึงจันทบุรี เราไปลงทะเบียน ไปแสดงตัวตนว่าเรามาร่วมงานคริสตชนฆราวาสครั้งนี้ด้วยตัวของเราเอง ด้วยความเต็มใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส พบปะทักทายเพื่อนพี่น้องคริสตชนวัดต่างๆในสังฆมณฑลจันทบุรี และเราก็ไปทานอาหารด้วยกัน และมีความสุข เราอิ่มท้อง และต่อจากนั้นเราก็เข้าไปขอบคุณพระเจ้า และสิ่งที่พ่อเข้าไปฟังและเป็นที่น่าสังเกตว่าพระคุณเจ้าทำสิ่งที่พิเศษในวันนี้ นั่นคือพระคุณเจ้าทักทายสัตบุรุษก่อนพระสงฆ์ ใช่ไหม ปกติแล้วพระสังฆราชจะทักทายสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ brother และพี่น้องสัตบุรุษ แต่วันนี้พระคุณเจ้า ทักทายสัตบุรุษก่อน พระสงฆ์ นั่นคือพระคุณเจ้าต้องการให้ความสำคัญกับฆราวาส ซึ่งพระคุณเจ้าให้ข้อคิดกับเราในการมาครั้งนี้ ในการมาครั้งนี้ห้าเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเรามาที่นี่เพื่อนะครับอันนี้สำคัญเลยเพื่อฟื้นฟูความเชื่อครับ เราเริ่มกิจกรรม ด้วยมิสซานี่คือความเชื่อสุดยอดของเราเรามาวันนี้เพื่อฟื้นฟูความเชื่อของเราคริสตชน เรามาเพื่อรื้อฟื้นบทบาทของเราในการมีส่วนร่วมกับงานของพระศาสนาจักรตามแนวทางของ หลักคำสอนของพระศาสนจักร สภาสังคายนา ที่พระคุณเจ้าได้กล่าวถึง บทบาทคริสตชนฆราวาสในยุคปัจจุบัน
จะ จะไปนั่งก่อนได้ไหม
สังฆธรรมนูญของพระศาสนจักร
หรือจะไปนั่งก่อนได้ไหม
กระแสเรียกและภารกิจ
เมาเมาเมา
ของคริสตชนฆราวาสเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อสองเรามาเพื่อรื้อฟื้น บทบาทการมีส่วนร่วมของเราในงานของพระศาสนาจักร ข้อสามเรามาเพื่อ แสดงตน ให้ชัดเจนว่าเรา ปวารณาตัว ที่จะเป็นเครื่องมือของพระคริสตเจ้า เรามาสัญญา ว่าเราจะมาเพื่อเป็นเครื่องมือ ของพระคริสตเจ้า ในการประกาศข่าวดีสี่เรามาเพื่อแบ่งปันความเชื่อและแบ่งปันประสบการณ์ด้วยกัน เสริมพลังให้กับกันและกัน และข้อห้าพระคุณเจ้า ขอให้เรา ลุกร้อน ร้อนรน ในความรักต่อพระเจ้าและเพื่อนมนุษย์สุดยอดมากครับ นี่คือข้อคิดที่เราได้จากบูชามิสาห้าข้อใหญ่ๆ และเมื่อเราเข้ามาที่นี่แล้ว เราได้ฟังคุณพ่อปุ๋ย ได้พูดกับเราหลายเรื่อง
ไปนะ
คริสตชนเติบโตขึ้นเรื่อยๆเกิดความขัดแย้ง และเมื่อเกิดการขัดแย้งแก้ไขความขัดแย้งนั้นด้วยการมาคุยกัน มาหาทางออกร่วมกัน ยังไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวผมจะให้ซิสเตอร์ต่อแล้ว หาทางออกร่วมกัน นะ นี่คือสิ่งที่คุณพ่อปุ๋ยได้ให้เอาไว้ นะมาพูดคุยกัน หาทางออกร่วมกันและคุณพ่อปุ๋ยท้าทายเราสามเรื่องหนึ่งขอให้เปลี่ยนชีวิตตัวเอง สองเปลี่ยนคนรอบข้างให้ได้ ให้เขาทราบข่าวดีเพื่อจะเปลี่ยนสังคมและมาร่วมมือกัน นะครับนี่คือสิ่งที่พ่อปุ๋ยได้ให้และหลังจากพ่อปุ๋ยเสร็จแล้วก็เป็นช่วงแบ่งปันประสบการณ์ พ่อได้สรุปไปแล้วในส่วนของฆราวาส แต่ในส่วนอีกสองส่วนซึ่งสำคัญที่อยู่ในเนื้อเรื่องหรือเนื้อหาของการแบ่งปัน คุณแม่และบราเดอร์จะเป็นผู้สรุปนะครับเชิญคุณแม่ได้เลยครับ
ค่ะ
ถึงคิวแล้วล่ะ
ขอบคุณคุณพ่อค่ะ ซิสเตอร์ขอเชิญตอนนี้พวกเรานั่งตัวตรง ซิสเตอร์คุณพ่อบอกว่าให้เวลาซิสเตอร์สามนาทีนะคะ นั่งตัวตรงหลับตาเบาๆและถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร ฉันรู้สึกอะไร บอกความรู้สึกนั้นกับพระเจ้าที่อยู่ในใจ และ บอกกับพระองค์ว่า ลูกขออยู่กับพระองค์ ค่อยๆลืมตาค่ะ เราได้อยู่กับพระองค์เราได้ทำให้วัดเป็นบ้านนะคะวัดรวมเรามาอยู่ที่นี่เป็นบ้านเป็นพี่น้องกันเดี๋ยวพี่น้องจะกลับออกไปทำให้บ้านเป็นวัด ก็ที่บ้านของเราบางทีมีรูปอยู่ คุณพ่อบอกว่าครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญให้ซิสเตอร์พูดประเด็นนี้ ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ พ่อแม่ทำให้บ้านเป็นวัด มีรูปอยู่สอนลูกเดชะพระนามคุกเข่าสวด ก่อนออกจากบ้านให้เขาไปหารูปนั้นเหมือนกับ มีคนที่แบ่งปันใช่ไหมไปกอดรูปแล้วก็ได้รับการรักษานะให้เขาไปหารูปนั้นแล้วก็ลารูปนั้นก่อนจะออกจากบ้าน พระสันตะปาเลโอบอกว่า ให้พ่อแม่ทำให้ เลี้ยงลูกอะค่ะไม่ใช่แค่อาหารแต่เลี้ยงลูกด้วยความเชื่อนะคะ สำหรับผู้ที่เป็นสามีภรรยาในครอบครัวต้องทำให้ความรักปรากฏขึ้น ลูกต้องได้ยินพ่อพูดคำไพเราะกับแม่ ลูกต้องได้ยินแม่พูดถึงพ่ออย่างดีลูกต้องเห็นว่าพ่อแม่ให้เกียรติกันและกันหญิงชายเคารพกันและกันนะคะ และสำหรับเราที่เป็นลูกคำเดียวที่เราพูดบ่อยๆคือขอบคุณ รู้สึกขอบคุณเสมอที่พ่อแม่ทำอะไรให้เราปู่ย่าทำอะไรให้เรานะคะ แล้วก็ถ้าเราเป็นปู่ย่าตายายเราก็ให้ความภาคเพียรอดทน แล้วก็อบรมสั่งสอนเขานะคะเป็นนักบุญให้เขาเหมือนโยอากิมและอันนา ถ้าในครอบครัวทำอย่างนี้อย่างดีนะคะกระแสเรียกของการเป็นนักบวชหรือการมาเป็นฆราวาสที่รับใช้ก็จะสำเร็จลงด้วยดีก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่ได้สรุปนั่นคืออยู่ในบทบาทคริสตชนฆราวาสในช่วงของการแบ่งปัน ครอบครัวดี ครอบครัวเป็นบ่อเกิดแห่งกระแสเรียกครอบครัว มาจากพื้นฐานของคริสตชนฆราวาสหากคริสตชนฆราวาสเข้มแข็งครอบครัวนั้นจะดีและก็มั่นคงในความเชื่อและก่อเกิดกระแสเรียกและในอีกมิติหนึ่งที่อยู่ในช่วงของการแบ่งปันประสบการณ์นะครับจะอยู่ในส่วนของบราเดอร์ประภาสครับเชิญครับ
ครับในวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ณตรงนี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่เช้ามานี้เรามากันเป็นหลักพัน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือประสบการณ์จากการแบ่งปันจากการเรียนรู้โดยเฉพาะจากห้าผู้ที่เอาชีวิตมาถอดบทเรียนให้กับพวกเรา ในส่วนของพระเจ้านั้นรับผิดชอบในเรื่องของการศึกษาเรื่องของเยาวชนที่โรงเรียนมีบทบาทสำคัญต่อทุกๆคนและโดยเฉพาะเยาวชนที่จะบอกว่า สักวันหนึ่งเขาต้องเป็นฆราวาสคริสตชน ตราบใดที่ว่าเยาวชนที่มาอยู่ตรงนี้ ไม่ได้รับโอกาสไม่ได้รับการสั่งสอนไม่ได้รับการอบรมที่เข้มแข็งจากโรงเรียนที่มีพระสงฆ์มี brother มีซิสเตอร์มี คุณครูที่อบรมพวกเขา เขาก็จะไม่เป็นคริสตชนฆราวาสที่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ บวร บ้าน สำคัญ บ้านต้องพาไปวัด บ้านต้องพาไปโรงเรียน และบ้านวัดโรงเรียนทุกคนจะต้องร่วมมือซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ บางครั้งปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะเราขาดความเข้าใจกัน ในวันนี้ช่วงสุดท้าย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ต้องขอบคุณทุกคนที่ยังนั่งอยู่ตรงนี้ บ้านและวัดโรงเรียน นั้นสำคัญ ต้องร่วมมือช่วยกันเพื่อความหวัง นำเยาวชน ลูกหลานรวมพลัง ก้าวเดินไปอย่างจริงจัง สู่ทางของพระองค์ เป็นแบบอย่างพระพรของพระเจ้า ที่นำเราแบ่งปันรักตามพระประสงค์ ด้วยเมตตารับใช้จิตมั่นคง เพื่อดำรงเอกลักษณ์คริสตชน ครอบครัวนั้นสำคัญเป็นแบบอย่าง บ้านแนะทางแพร่ธรรม ไม่สับสน วัดโรงเรียนคอยสนับสนุนทุกๆคน ไม่ว่ายากดีมีจนเท่าเทียมกัน ขอทุกท่านที่นั่งตรงหน้านี้ จงรู้จักหน้าที่ มีสุขสันต์ ก้าวเดินไป ด้วยความหวัง ทุกๆวัน สังฆมณฑลจันทร์ จับมือมั่น มุ่งหน้าเดินขอพระอวยพรทุกท่านครับที่อยู่จน
สุดยอดมากครับขอเสียงปรบมือ
ณเวลานี้ครับ
วันนี้เป็นการสรุปที่สวยงามมากครบทุกส่วนสุดท้าย เราไปทานข้าว อร่อยไหมครับ อร่อยขอบคุณความเป็นหนึ่งเดียวกันของโภชนาการของสังฆมณฑลจันทบุรีและเจสุรีหมูสวยนะครับที่รับผิดชอบโภชนาการของอาสนวิหาร สุดท้าย คุณพ่อ พ่อโอ พ่อโอได้มาแสดงออกซึ่งพลังของเยาวชน ที่เขาสดใสล่าเริงนะครับเห็นเขาเต้นรำเห็นเขาโค้งเห็นเขาอะไรกันเราก็มีอารมณ์คล้อยตามพ่อมายืนตรงนี้ก็ยังรำไปกับเขาด้วยนะ อายุหกสิบสี่ปีหายไปไหนไม่รู้เหลือสี่สิบสองเอง นี่คือพลังของเยาวชนครับและที่สุดพ่อโนต นี่คือความสำเร็จภาพแม่พระ กิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันคุณพ่อได้สรุปไปแล้วสามข้อแต่พ่อจะชวนเราคุยนิดเดียว ภาพนี้เป็นภาพของความสำเร็จครับ แต่ความสำเร็จนี้มันมาจากอะไรครับ มันมาจากทุกชิ้นสติกเกอร์เป็นทุกชิ้นของแต่ละคนที่เล็กๆแม้ไร้ค่าแม้ด้อยค่าแต่ทุกชิ้นมีความสำคัญ นั่นคือทุกคนมีความสำคัญ เราต้องให้ความสำคัญเห็นความสำคัญของตัวเองเราจะเป็นจิ๊กซอว์จิ๊กนั้นขาดมันก็ไม่สวย เพราะฉะนั้นความสำคัญของเรามันนำไปสู่ความสำเร็จ มันมาจากการช่วยเหลือกันการแบ่งงานกันทำการแนะนำกันการพูดคุยกันในพระศาสนาจักรย่อยนั่นคือกลุ่มย่อย ที่เสียสละทุ่มเทเอาจริงเอาจังกับการทำงาน ความสำเร็จมันจึงเกิดขึ้นความงดงามมันจึงเกิดขึ้นครับเป็นกิจกรรมที่งดงามมากส่งท้ายความสำเร็จของของงานของพระศาสนาจักรอยู่ที่พลังและความร่วมมือของเราทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
ครับ